ดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
เราสร้างมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงขึ้นมาเนี่ยเหมือนกับอนุสาวรีย์ที่มีชีวิต ให้กับ สมเด็จย่า คือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวกับสมเด็จย่าเนี่ยผมคิดว่า สิ่งที่ท่านเหมือนกันมากที่สุดประการหนึ่งก็คือการเห็นแก่ประโยชน์สุข ของพี่น้องประชาชน ผมมีความรู้สึกตั้งแต่แรกว่าที่ท่านประกาศว่าเราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรมนั่นนะ เป็นการแสดงเจตนารมณ์ซึ่งออกมาจากหัวใจ แล้วเราจะทำอะไรบ้าง เราทำอะไรบ้าง ที่จะ สนองพระเดชพระคุณท่าน แล้วผมถามอย่างหนึ่งว่าการทำตามแนวพระราชดำริ แนวพระราชประสงค์ หรือตามพระบรมราโชวาทของท่านมันมีอะไรเสียหายไหม